สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับพี่พริกไทยนะครับ
พี่องุ่นค่ะ
วันนี้เราสองคนมาทำอะไรกันครับผม
วันนี้เราสองคนนะคะ จะพาน้องๆไปทำความรู้จักกับ10สาขาวิชาที่คณะศึกษาศาสตร์มหาวิทยาลัยมหาสารคามกันค่ะ
เรามาดูกันว่าทั้ง10สาขานะครับจะมีอะไรที่น่าสนใจบ้างครับตอนนี้น้องๆที่กำลังรับชมอยู่นะครับคงพร้อมกันแล้วครับน้ององุ่นครับ
ค่ะเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะคะ เดี๋ยวเราจะพาน้องๆไปชมที่สาขาแรกกันเลยค่ะ
ไปกันเลยครับ น้ององุ่นกำลังทำอะไรอยู่ครับ
ตอนนี้นะคะหนูกำลังทำการทดลองวิทยาศาสตร์อยู่ค่ะพี่ไทยเพราะว่าตอนนี้เราอยู่ที่สาขาวิทยาศาสตร์ทั่วไปนั่นเองค่ะ
อ๋อสาขานี้เขามีความน่าสนใจมากเลยนะครับตอนนี้พี่เริ่มอยากรู้แล้วครับว่าสาขาวิชาวิทยาศาสตร์ทั่วไปเนี่ยมีกิจกรรมแล้วก็การจัดการเรียนการสอนอย่างไร
ถ้าอยากรู้แล้วนะคะ เราไปดูกันเลยค่ะ
ไปดูกันเลยครับ
พี่พลอยครับสาขาวิชาวิทยาศาสตร์ทั่วไปของเรามีชื่อเต็มๆว่าอะไรครับพี่พลอย
ชื่อเต็มๆของพวกเรานะคะ ก็คือหลักสูตรการศึกษาบัณฑิต สาขาวิชาการศึกษาวิชาวิทยาศาสตร์ทั่วไปนั่นเองค่ะ
โอ้โหนะครับแล้วสาขานี้มีการจัดการเรียนการสอนยังไงบ้างครับพี่พลอย
ค่ะวิชาของเรานะคะจะเน้นการปลูกฝังจิตวิญญาณความเป็นครูนะคะ แล้วก็เรียนวิชาทฤษฎีภาคทฤษฎีเนี่ยของวิชาวิทยาศาสตร์ทุกวิชาเลยค่ะ ก็จะมีฟิสิกส์เคมีชีวะ แล้วก็ดาราศาสตร์ค่ะ แล้วก็ยังได้เรียนภาคทฤษฎีแล้วก็ปฏิบัติจริงอีกด้วยค่ะพี่เอ
ยังมีวิชาที่ส่งเสริมความเป็นครูผ่านการจัดโครงการต่างๆนั่นเองนะครับอย่างเช่นโครงการ STEM ศึกษานะครับเป็นโครงการที่บูรณาการเอาศาสตร์ทั้ง4ศาสตร์เข้าด้วยกันได้แก่วิศวะวิทยาศาสตร์เทคโนโลยีและก็คณิตศาสตร์นะครับ
พี่เอคะอยากรู้ว่าถ้าเราจบไปเราทำอาชีพอะไรได้บ้างค่ะ
แน่นอนเลยครับพี่พลอยครับจบไปอย่างแรกเลยคือเป็นครูวิทยาศาสตร์นะครับอย่างต่อมาสามารถเป็นนักวิทยาศาสตร์ได้ด้วยนะครับเป็นนักวิจัยต่างๆและเป็นบุคลากรทางการศึกษานั่นเองครับพี่พลอยครับ
อ่า แล้วมาเป็นครอบครัวเดียวกันกับพวกเรานะคะ
บ๊ายบาย
ตอนนี้เราอยู่กันที่สาขาวิชาที่ขึ้นชื่อว่าเป็นสาขานักคิดนักแก้ปัญหานั่นก็คือสาขาวิชาอะไรครับน้องมนต์ครับ
สาขาคณิตศาสตร์นั่นเองค่ะพี่พริกไทย
ซึ่งสาขาวิชานี้นะครับก็จะเหมาะสำหรับน้องๆที่ชอบการคิดคำนวณแก้ปัญหาทางตัวเลขทางคณิตศาสตร์นั่นเองครับน้องมนต์ครับ
หนูเริ่มสงสัยแล้วค่ะว่าสาขานี้เนี่ยเขามีการเรียนการสอนแล้วก็มีกิจกรรมอะไรกันบ้าง
เราไปดูกันเลยครับผม
ไปกันเลยค่ะ
สวัสดีน้องๆผู้ที่สนใจในสาขาวิชาคณิตศาสตร์ของเราทุกคนค่ะ
สาขาวิชาคณิตศาสตร์ของเรานะครับได้เดินทางมาถึง 20 ปีแล้วนะครับ 2 ทศวรรษแห่งการสร้างสรรค์คุณค่า และพัฒนานิสิตครูคณิตศาสตร์มมสครับ
สำหรับกิจกรรมของชมรมคณิตศาสตร์ กิจกรรมแรกเลยก็จะเป็นการสัมมนาสมาชิกใหม่ เป็นการทำความรู้จักการเก็บเกี่ยวความรู้ประสบการณ์ที่จะนำไปจัดค่ายให้น้องๆโรงเรียนประถมหรือว่าโรงเรียนมัธยมนั่นเองค่ะ
ทางเรามุ่งผลิตบัณฑิตที่มีความรู้ ความสามารถ ด้านวิชาชีพครู ตลอดจนมีคุณธรรม จริยธรรมในวิชาชีพ มีมนุษยสัมพันธ์ มีความคิดริเริ่มสร้างสรรค์ และสามารถใช้เทคโนโลยีได้อย่างเหมาะสมค่ะ
สามารถติดตามข่าวสารและข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่เพจ Facebook สาขาวิชาคณิตศาสตร์ คณะศึกษาศาสตร์ มหาวิทยาลัยมหาสารคามครับ
แล้วมาเป็นส่วนหนึ่งของครอบครัว MED ด้วยกันเยอะๆนะคะ
บ๊ายบาย
ละติจูด 16 องศา 15 ลิบดาเหนือ ลองติจูด 103 องศา 15 ลิบดาตะวันออก มหาวิทยาลัยมหาสารคาม แน่ พี่ใครงงใช่ไหมคะว่าเนี่ยค่าอะไร
ใช่แล้วครับน้อง
อันนี้นะคะคือค่าพิกัดของมหาวิทยาลัยมหาสารคามของเราค่ะ ซึ่งหลักสูตรที่เราจะได้เรียนนะคะ ก็จะอยู่ในหลักสูตรของสาขาวิชาสังคมศึกษานั่นเองค่ะ เป็นสาขาที่เราจะพาน้องๆไปดูต่อไปนั่นเองค่ะ
ตอนนี้พี่และน้องก็เริ่มอยากรู้แล้วนะครับว่าสาขาวิชาสังคมศึกษาเนี่ยมีกิจกรรมแล้วก็การเรียนการสอนอย่างไร ไปดูกันเลยไหมครับ
ไปเลยค่ะ
ไปเลยครับ
สาขาสังคมศึกษา มีการจัดการเรียนการสอนที่หลากหลาย จากอาจารย์ที่มีความเชี่ยวชาญและมีประสบการณ์ ถ้าอยากเรียนกับเรา เชิญมาเรียนกับท่านอาจารย์ต่างๆ เหล่านี้ครับ
นอกจากการเรียนรู้แล้วสาขาของเรายังจัดกิจกรรมอย่างมากมาย ที่สำคัญไปกว่านั้นนะครับ สาขาของเรามีการทัศนศึกษาต่างประเทศด้วยครับ
ครับผมถ้าอยากเป็นครูสังคมยุคใหม่นะครับ แนะนำครับมหาวิทยาลัยมหาสารคามครับ ไว้มาเจอกันนะครับ
ไว้เจอกันครับ
ตอนนี้เราอยู่กันที่สาขาวิชาภาษาอังกฤษครับน้ององุ่น
ค่ะ ซึ่งสาขานี้นะคะเหมาะมากๆเลยค่ะสำหรับน้องๆที่มีความสนใจหรือว่ามีความสามารถในเรื่องของภาษาอังกฤษค่ะ
ครับผมเดี๋ยวเราไปดูเลยนะครับว่าทางสาขาวิชาภาษาอังกฤษนั้น มีการจัดกิจกรรมและการจัดการเรียนการสอนอย่างไร ไปดูกันเลยครับ
สวัสดีค่ะ Welcome to Clue In Club ในวันนี้นะคะ ก่อนอื่นเลยขอแนะนำตัวก่อน I'm POD ค่ะ
And I'm พี่มะนาวค่ะ
ค่ะ วันนี้นะคะเราจะมาให้ข้อมูลต่างๆ เกี่ยวกับสาขาภาษาอังกฤษของเราLet's start with the first one. What do we learn?
Of course we are English major. We learn both of language and teacher skill นะคะ ด้วยความที่พวกเรานะคะจะเป็นครูภาษาอังกฤษก็ต้องเรียนเกี่ยวกับทางด้านภาษาด้วยกัน ในที่นี้conclude ทั้ง 4 skill ได้แก่ listening, speaking, reading แล้วก็ writing ค่ะ แล้วก็ต้องบอกไว้ก่อนเลยนะคะ ว่าพวกเราเนี่ย we are taught 100% in English ค่ะ
ค่ะ และมากกว่านั้นนะคะ วิชาครูนะคะ เราเรียนวิชา TEFL ค่ะ ตัวนี้นะคะจะเจาะลึกไปถึงการทำแผนการสอน การฝึกสอนภายในห้องนะคะ หรือเราเรียกกันว่า micro teaching เราสอนฝึกกันเป็นประจำ ฝึกสอนกันเป็นประจำนะคะ แล้วเราก็เอาไปใช้รับรองว่าคนที่จบจากสาขานี้เนี่ย ใช้ภาษาอังกฤษและสอนได้ถูกต้องแบบ perfect แน่ ๆ ค่ะ
ค่
และถ้าน้องๆนะคะ สนใจสาขาเราแล้วอยากติดตามข้อมูลเพิ่มเติม
ติดตามได้ที่เพจ Facebook สาขาวิชาภาษาอังกฤษ คณะศึกษาศาสตร์ มหาวิทยาลัย มหาสารคามค่ะ
ใช่ค่ะ แล้วพบกันนะคะ
See ya!
พี่กายคะเขาร้องอะไรกันร้องเพราะจัง
อันนี้ก็เป็นการสวดสรภัญญะของนิสิตสาขาวิชาภาษาไทยของเราเองครับน้ององุ่นครับ
ค่ะอุ๊ยแล้วถ้าเกิดว่าหนูอยากร้องแบบนี้ได้บ้างหนูต้องทำยังไงคะ
ถ้าอยากร้องได้ต้องมาที่นี่เลยครับสาขาวิชาภาษาไทยของเรา นอกจากการสวดสรภัญญะแล้วนั้นนะครับยังมีการสอนเกี่ยวกับศาสตร์วิชาภาษาไทย แล้วก็ทักษะการสอนต่างๆครับ
รู้สึกน่าสนใจมากๆเลยค่ะ หนูอยากรู้แล้วสิว่าสาขานี้เนี่ยเขามีการเรียนการสอนแล้วก็มีกิจกรรมอะไรกันบ้าง งั้นเราไปดูกันเลยไหมคะ
ไปดูกันเลยครับผม
สาขาวิชาการศึกษาเอกภาษาไทย เป็นหลักสูตรกศบภาษาไทย เรียนทั้งสิ้น 4 ปี มุ่งเน้นให้นิสิตได้เรียนรู้เกี่ยวกับศาสตร์ทางด้านภาษาไทย วิวัฒนาการของตัวอักษรไทย มุ่งเน้นให้นิสิตสาขาวิชาภาษาไทย เรียนรู้เกี่ยวกับทักษะการจัดการเรียนรู้เกี่ยวกับรายวิชาภาษาไทย ตั้งแต่ระดับประถมศึกษาจนถึงมัธยมศึกษารายวิชาภาษาไทยค่ะ
สำหรับสาขาวิชาภาษาไทยได้มีการจัดกิจกรรมมากมายหลายกิจกรรมขึ้น ไม่ว่าจะเป็นกิจกรรมเปิดบ้านครูภาษาไทย หรือกิจกรรมค่ายครูภาษาไทย ซึ่งทั้งสองกิจกรรมนี้ล้วนแล้วแต่มีจุดประสงค์เหมือนกัน คือการพัฒนาทักษะทางด้านวิชาภาษาไทย ไม่ว่าจะเป็นทักษะการพูด การอ่าน หรือการเขียน
แน่นอนครับว่าหลังจากที่เราสำเร็จการศึกษาไปแล้ว เราจะเป็นครูที่ดีในอนาคต ในสาขานี้ยังมุ่งพัฒนาให้เราได้ใช้ทักษะประกอบอาชีพต่างๆ ได้ ไม่ว่าจะเป็นนักเขียน นักวิชาการทางภาษาไทย รวมถึงนักพากย์และที่แน่นอนนั่นก็คือพิธีกรสำหรับวันนี้พวกเรา
บ้านสีฟ้า หลังคาสีแสดรั้วสีเหลืองเทา ยินดีต้อนรับน้องๆทุกคน ไว้เจอกันนะครับ บ๊ายบาย
น้องกระต่ายน้องกระต่ายรู้ไหมตอนนี้เราอยู่ที่ไหน
เราอยู่ไหนกันคะ
ตอนนี้เราอยู่ที่สาขาวิชาการศึกษาปฐมวัย
อู้ครูอนุบาล
ใช่แล้วครูอนุบาลที่เรารู้จักนั่นเอง
อุ้ยหนูอยากฟังนิทานจังเลย
ไปกันไปกัน เดี๋ยวพี่พาไปรู้จักกับครูปฐมวัยกัน
ไปกันเลยค่ะ
ไปเลยครับ
สวัสดีน้องทุกคนค่ะ
พี่ชื่อพี่ปูนนะคะ
ค่ะ พี่ชื่อพี่ดีแดดค่ะ
ค่ะ พี่สองคนนะคะ มาจากสาขาวิชา
การศึกษาปฐมวัย
สาขาพวกเรานะคะ ก็มุ่งผลิตครูปฐมวัยนะคะ ที่พรึงพร้อมด้วยความรู้คู่คุณธรรมค่ะ มีทักษะความสามารถในสายวิชาสาขาการศึกษาปฐมวัยค่ะ ยึดมั่นในอุดมการณ์และดำรงไว้ซึ่งจุดยืนแห่งวิชาชีพนั่นเองค่ะ เรียนจบแล้วทำงานอะไรได้บ้างคะพี่แดด
ค่ะ เราสามารถสมัครสอบเพื่อบรรจุรับราชการครูครูปฐมวัยค่ะ ในโรงเรียนของรัฐทั่วประเทศ หรือว่าเราสามารถสมัครเป็นครูในสังกัดเอกชนก็ได้ค่ะ
ค่ะและที่สำคัญนะคะก็สามารถเป็นนักพัฒนาบุคลากรค่ะ และนักฝึกอบรมได้ด้วยค่ะ กิจกรรมของเรานะคะก็มีมากมายเลยนะคะก็อยากจะให้น้องๆนะคะ
ใช่
ลองมาเรียนกับพี่ๆดูนะ
เปลี่ยนท่าครับ โอเคครับผม
น้องๆ คนไหนที่มีความสนใจในเรื่องของการถ่ายภาพรวมไปถึงการผลิตสื่อ รับรองเลยว่าสาขานี้ตอบโจทย์ค่ะ
ใช่แล้วครับ นั่นก็คือสาขาวิชาเทคโนโลยีการศึกษา และคอมพิวเตอร์ศึกษา พี่แอบรู้มาว่าพี่ๆสาขานี้มีของมาขายน่าสนใจมากครับน้องนนท์ครับ
อุ๊ยหนูรู้สึกตื่นเต้นแล้วก็อยากจะรู้แล้วค่ะพี่พริกไทย
งั้นเราไปชมกันเลยครับ ไปกันเลย
ถ้าคุณหลงใหลในเทคโนโลยีหรือหุ่นยนต์ สาขาเราเปิดโอกาสให้คุณได้พัฒนาทักษะและความรู้ด้านหุ่นยนต์และ IoT
การเรียนคอมพิวเตอร์นั้นจะไม่ยากอีกต่อไปนะครับ เพราะว่าผู้เรียนนั้นจะได้เรียนตั้งแต่ทฤษฎีไปจนถึงปฏิบัตินั่นเองครับผม กับจุดเริ่มต้นที่ว่าผู้ประกอบคอมสู่ผู้ประกอบการนั่นเองครับผม
ครับ นี่คือส่วนหนึ่งที่น้องๆ จะได้เรียนรู้ในสาขา EC คือบอร์ดเกมเพื่อการศึกษา น้องๆ จะได้เรียนรู้ตั้งแต่วิธีการขั้นตอนจาก process สู่ product ครับ
ในส่วนนี้นะครับจะได้เรียนรู้เกี่ยวกับการสร้าง production และกราฟิกที่เป็นเลิศครับ อีกทั้งได้ปลดปล่อยจินตนาการและความคิดสร้างสรรค์อีกด้วยครับ อุปกรณ์ที่ครบครัน
เทคโนโลยีที่ครบเครื่อง
อาจารย์ผู้หลายประสบการณ์
แล้วมาพบกับพวกเฮา
We are EDC แล้วมาพ้อกันนะครับ
พี่พริกไทยเป็นไรคะเนี่ย
ช่วงนี้พี่เครียดนิดนึงครับ เครียดเรื่องเรียนครับ
ไม่เป็นไรค่ะ เดี๋ยวหนูจะพาพี่พริกไทยมาที่นี่ค่ะ ที่นี่คือสาขาจิตวิทยาค่ะ เพราะว่าสาขานี้นะคะเขาเน้นผลิตนักจิตวิทยาคลินิก แล้วก็นักจิตวิทยาให้การปรึกษาและการแนะแนวค่ะ
ดีเลยครับ พี่พร้อมรับคำปรึกษาแล้วครับ
พอดีเลยค่ะ เพราะว่าตอนนี้พี่ๆว่าที่นักจิตวิทยาเนี่ยพร้อมที่จะให้คำปรึกษาแล้ว งั้นเราไปกันเลยนะคะ
ไปกันเลยครับผม
ไปกันเลยค่ะ
ในปัจจุบันนะคะ โลกของเราเนี่ยเปลี่ยนแปลงไปเรื่อยๆทั้งทางเศรษฐกิจสังคม เทคโนโลยี ผู้คนใช้ชีวิตอยู่บนความเร่งรีบ การแข่งขันและความกดดันส่งผลให้คนเราเนี่ยเกิดความเครียดวิตกกังวล สาขาวิชาเราเนี่ยจึงจำเป็นต่อสังคมในยุคปัจจุบันค่ะ
อย่างที่ทราบค่ะ จิตวิทยาของเราแบ่งออกทั้งหมดเป็น 2 เอก นั่นก็คือจิตวิทยาคลินิก และจิตวิทยาการปรึกษาและการแนะแนว ซึ่งเป็นสถานศึกษาแห่งแรกและแห่งเดียวของภาคตะวันออกเฉียงเหนือค่ะ ได้รับการรับรองโดยคณะกรรมการวิชาชีพของนักจิตวิทยาคลินิกค่ะ และจุดเด่นอีกอย่างนะคะ คือมีเครือข่ายมากมายค่ะ ที่สามารถช่วยเสริมสร้างประสบการณ์ ให้มีความเป็นมาตรฐานมากขึ้นค่ะ
เมื่อจบจากสาขาจิตวิทยามาแล้วนะคะ สามารถประกอบอาชีพเป็นนักจิตวิทยาคลินิก นักจิตวิทยาให้การปรึกษา นักกระตุ้นพัฒนาการ นักจิตวิทยาโรงเรียน ครูแนะแนว นักจิตวิทยาอุตสาหกรรม และนักจิตวิทยาที่ทำงานเกี่ยวข้องกับกระทรวงยุติธรรมค่ะ ครอบครัวจิตวิทยายินดีต้อนรับน้องๆทุกคน ไว้เจอกันนะคะ
พี่พริกไทยเหนื่อยไหมคะ
สบายมากครับน้องนนท์ครับ
เก่งมากเลยค่ะแต่เอ๊ะตอนนี้เราอยู่ที่ไหนกันคะ
ครับผม ตอนนี้เราอยู่กันที่ s e c Fitness นะครับก็จะเป็นของสาขาวิชาวิทยาศาสตร์การกีฬานั่นเองครับ
อ๋อโอ้แต่ว่าทำไมสาขานี้เขามีอุปกรณ์อะไรแบบนี้ด้วย หนูเริ่มสงสัยแล้วค่ะว่าเขาเรียนเกี่ยวกับอะไร
ครับผม
งั้นเราไปดูกันเลยไหมคะ
ไปดูกันเลยครับ
น้องๆไปดูกันเลยไหมคะ ไปกันเลยค่ะ
สาขาวิชาวิทยาศาสตร์การกีฬา มุ่งเน้นพัฒนาบัณฑิตให้มีความรู้ความสามารถทางด้านวิทยาศาสตร์การกีฬา มีความเป็นผู้นำ การสอนและการฝึกอบรมการออกกำลังกาย และการเล่นกีฬา เรียนจบแล้วสามารถประกอบอาชีพ เป็นเจ้าหน้าที่วิทยาศาสตร์การกีฬา ตามองค์กรและหน่วยงานต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นภาครัฐหรือเอกชน สามารถประกอบธุรกิจส่วนตัวเกี่ยวกับด้านการออกกำลังกายได้ค่ะสำหรับน้องๆที่สนใจหลักสูตรวิทยาศาสตร์การกีฬาของเรา เจอกันปีการศึกษาหน้าค่ะ
และตอนนี้นะคะเราอยู่ที่สาขาพละศึกษาและการกีฬาค่ะ
ใช่แล้วครับ ซึ่งสาขาวิชานี้นะครับก็จะแตกต่างจากสาขาวิชาวิทยาศาสตร์การกีฬาตรงที่จะเน้นผลิตครูพละศึกษานั่นเองครับ
ค่ะ ซึ่งน้องๆ คนไหนนะคะ ที่มีความสามารถรวมไปถึงมีความสนใจเรื่องกีฬาต่างๆ แล้วก็ที่สำคัญอยากจะเป็นครูด้วยนะคะ ถือว่าสาขาวิชานี้ตอบโจทย์น้องๆ มากๆ เลยค่ะ
ใช่แล้วครับ ซึ่งตอนนี้นะครับพี่ๆพละศึกษานะครับก็พร้อมที่จะมาแนะนำสาขาวิชาแล้วครับ ถ้าพร้อมแล้วไปกันเลยครับ
ไปกันเลยค่ะ
กสบพละศึกษาและการกีฬา หลักสูตรการศึกษาบัณฑิต สาขาวิชาพละศึกษาและการกีฬา
ค่ะ หลักสูตรของเรานะคะ เป็นหลักสูตรที่น่าสนใจมากๆเลยนะคะพี่ฮอน และกิจกรรมอย่างหนึ่งเลยนะคะ ที่น่าสนใจนั่นก็คือ กิจกรรมพละศึกษาสัมพันธ์นั่นเองค่ะ เพราะว่ามีมหาวิทยาลัยเครือข่าย ทั่วประเทศมาเข้าร่วมกิจกรรมนี้ค่ะ
และหลักสูตรของเรานะครับ ได้มีโอกาสแลกเปลี่ยนความรู้ด้านวิชาการนะครับ ระหว่างประเทศอีกด้วยครับพี่ขิม
ค่ะ เดี๋ยวต่อไปเราจะไปดูจุดเด่นของสาขาเรากันเลยค่ะ ไปกันเลยค่ะ
จุดเด่นของสาขาพละศึกษาและการกีฬานะครับ พวกเราจะผลิตคุณครูพละศึกษาและการกีฬาที่มีวินัยสูง เก่งวิชาการ และเชี่ยวชาญทางด้านการสอนนั่นเองครับ
ค่ะ และยังผลิตอาชีพที่หลากหลาย ทั้งครูพละศึกษา บุคลากรทางการกีฬา จากอาจารย์ที่มีประสบการณ์โดยตรง ภายใต้การจัดการเรียนรู้อย่างมีประสิทธิภาพ ของคณะศึกษาศาสตร์ด้วยจรรยาบรรณวิชาชีพครูค่ะ เอพี่บอลได้ยินข่าวมาว่าสาขาของพวกเรานะคะไม่ได้เรียนแค่ภาคทฤษฎีใช่ไหมคะ
ใช่นะครับ ในสาขาของพวกเรานะครับก็ยังมีวิชาที่เป็นภาคปฏิบัติที่น่าเรียนรู้อีกด้วยนะครับ งั้นพวกเราไปดูกันเลย
เป็นยังไงกันบ้างคะ หลังจากที่ได้ไปทำความรู้จักกับ 10 สาขาวิชาของคณะศึกษาศาสตร์ของเรากันแล้ว
ซึ่งเราจะเห็นได้ว่านะครับในแต่ละสาขาเนี่ยก็จะมีความเป็นเอกลักษณ์และก็ความโดดเด่นเป็นของตัวเอง นอกจากการเรียนการสอนแล้วนะครับ ก็ยังมีทั้งค่ายแล้วก็มีกิจกรรมที่ให้น้องๆได้เข้าร่วมด้วยครับ
และในส่วนของคณะนะคะ เรายังมีชมรมและกิจกรรมอื่นๆ อีกเยอะแยะมากมายเลยค่ะ ที่น้องๆ จะได้มาทำความรู้จักเพื่อนใหม่แล้วก็ได้มาฝึกประสบการณ์ใหม่ๆด้วยค่ะ นอกจากนี้นะคะ เรายังมีทุนการศึกษาและโครงการแลกเปลี่ยนต่างประเทศค่ะ ที่จะมาส่งเสริมและสนับสนุนน้องๆนะคะ ในระหว่างที่กำลังทำการศึกษาค่ะ
และสำหรับน้องๆมปลายคนไหนนะครับที่อยากจะค้นหาความเป็นครูในตัวเอง คณะศึกษาศาสตร์ของเราก็มีค่ายคนเป็นครู EDU Camp นะครับที่จะให้น้องๆได้เรียนรู้แล้วก็ฝึกประสบการณ์เกี่ยวกับความเป็นครูอีกด้วยครับเพราะเราเชื่อว่าการศึกษาคือความเจริญงอกงาม
เราเชื่อว่าการศึกษาคือความเจริญงอกงาม แล้วมาเป็นครอบครัวเดียวกันนะคะบ๊ายบา
และมาเป็นครอบครัวเดียวกันนะครับบ๊ายบาย
ย